สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไง พี่ไลน์หาหนูได้จ้ะพี่จ๋า 0840659180 นะจ๊ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์นะคะ คุณลูกค้าขาแม่ค้าใช้เบอร์เดียวกันนะคะ ชื่อไลน์ชื่อว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้จ้ะมาจ้ะพี่นะคะ วันนี้จ้ะพี่หนูได้พระบูชามาจ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เดี๋ยววัดความกว้างหน้ากว้าง กว้าง6จ้ะ สูงเหรอคะ สูงประมาณเกือบเกือบ8จ้ะพี่ สูงประมาณเกือบเกือบ8หรือว่า8จ้ะพี่ กว้าง6สูง8จ้ะนะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่สวยงามมากจ้ะพี่ชายนะคะ จมูกโด่งๆจ้ะพี่นะคะ นะคะ พี่ดูความก่อจ้ะพี่ค่ะฝุ่นติดมาเลยค่ะนะคะ เขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ได้มาจากบนหิ้งเลยค่ะพี่นะคะ สภาพด้านหลังเขียนว่าอะไรเนี่ย ปะดิปะอะไรเนี่ย สัมเปมเหรอ ไม่รู้ค่ะพศ244อะไรเนี่ย มันลางๆนะคะ พี่ดูเอาเองนะคะ พี่เพราะว่าตาไม่ค่อยดีจ้ะพี่นะคะ มันลางๆนะจ๊ะพี่นะคะ ปลาดิบอะไรเนี่ย นะคะ เขียนอยู่นะคะ อ่านเอาเองนะคะนี่พศ24อันนี้เลข3หรือเลข7อันที่แม่ค้าไม่มั่นใจนะคะ พี่นะคะ แต่รู้ว่าเป็น24 248หรือ2447ไม่รู้ค่ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะ พี่ใต้ฐานจ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ อันนี้ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะ เป็นพระบูชานะคะ พี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋านะคะ กว้าง6สูง8จ้ะพี่นะคะ นะคะ เขียนว่าหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่พี่ดูความเก่าจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามจริงๆจ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทจ้ะพี่ปลายทาง50 บาทนะคะ พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจากคุณลูกค้า ทางร้านจะส่งด่วนให้คุณลูกค้าทุกรายการเลยนะคะ พี่ที่ปิดไปจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่องค์นี้สวยจริงๆจ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ เรามาดูที่องค์เล็กกันต่อเลยนะจ๊ะพี่จ๋าสนใจยังไง add ไลน์มาได้นะคะ พี่ add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยจ้ะพี่จ๋านะคะ ส่วนองค์เล็กๆจ้ะพี่จ๋านะคะ วันนี้ได้ของดีๆมาเยอะเลยจ้ะพี่จ๋านะคะวันนี้ไปบ้านคุณลุงเข้ามาจ้ะพี่นะคะ นี่อะค่ะ สวยงามมากจ้ะพี่ อันนี้จะเป็นกะลาแกะหนุมานพ่อกลวยจ้ะพี่นะคะ เป็นกะลาแกะนะคะหนุมานพ่อกลวยจ้ะพี่นะคะ อันนี้600 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ ด้านหลังก็จะเป็นรอยจานพ่อกลวยจ้ะพี่นะคะ ตามภาพจ้ะพี่นะคะ สวยงามจ้ะพี่นะคะ รายการนี้600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจะเป็นกาลาแกะหนุมานพ่อกลวยจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋า เป็นลิงจ้ะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ ลิงจับหลักจ้ะพี่นะคะไม่ทราบว่าทำมาจากเนื้ออะไรนะคะพี่หรือว่าไม้อะไรนะคะ ได้มาจากภาพนี้จ้ะ500 บาทจ้ะจิ้งจกจ้ะ สองหางสองหัวจ้ะพี่นะคะอันนี้ก็500 บาทจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบอาจารย์เช่นกันจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้า พระร่วงจ้ะพี่เริ่มกรอบพลาสติกจ้ะ ถักลวดด้านในนะคะพี่ 1,000 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะ อยู่ในกรอบพลาสติกมองยากนิดนึงนะคะคุณลูกค้าที่น่ารักจ๋านะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ 1,000 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นสร้อยจ้ะเขาเรียกว่าสมเด็จม้วนจ้ะพี่นะคะ หนูไม่ได้นับนะคะพี่ว่ามีกี่เม็ดจ้ะแต่ลงรักทองอย่างนี้จ้ะพี่อันนี้คือตรงหน้าห้อยมาจ้ะพี่นะคะ ไม่ได้นับว่ากี่เม็ดถามว่ายาวไหมยาวจ้ะ ถามว่ายาวไหมยาวจ้ะพี่ 1,100 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ พี่เอาตรงคุ้มมากจ้ะพี่คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงนะคะพี่นะคะ พี่ดูผิวจ้ะพี่นะคะพี่ดูความเก่าจ้ะพี่นะคะจะมีลงรักนะคะพี่เป็นสมเด็จม้วนนะคะพี่นะคะหรือว่าเขาเรียกว่าสมเด็จม้วนจ้ะพี่นะคะยาวนะคะพี่นะคะอันนี้คือตรงปลายจ้ะพี่นะคะ จะมีห้อยมาอีก3องค์จ้ะพี่นะคะ 1,100 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นสร้อยเม็ดเล็กๆนะคะพี่สมเด็จม้วนจ้ะพี่ยาวนะจ้ะพี่ ยาวประมาณเลยมาหน้าอกมั้งค่ะพี่เลยลงมานะคะพี่นะคะใต้ราวนมประมาณนี้จ้ะพี่นะคะ มันแล้วแต่นะคะพี่คนผอมคนอ้วนนะคะพี่นะคะ สันคอมันไม่เหมือนกันจ้ะพี่นะคะ 1,100 บาทจากคุณลูกค้าเนี่ยค่ะ เป็นสร้อยนะคะพี่เป็นสร้อยสมเด็จม้วนจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะคุณลูกค้าตามสภาพจ้ะ 1,100 บาทจ้ะพี่ปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าฟรีจ้ะ 1,100 บาทจ้า โอเคกันนะคะคุณลูกค้าส่วนรายการนี้จ้ะหลวงพ่อแดงจ้ะพี่นะคะ หลวงพ่อแดงองค์นี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่ขานะคะมาพร้อมกรอบอย่างนี้นะคะพี่อันนี้แม่ค้าเหมามาได้แบบนี้เลยนะคะพี่นะคะ เหมามาได้ก็รีบเอามาลงคลิปให้พี่ๆได้เช่าได้ชมได้บูชากันเลยจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะรายการนี้700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่เป็นเหรียญพ่อกลวยมั้งคะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ ปลายทาง50 บาทนะคะคุณลูกค้าพร้อมโอนจัดส่งสินค้าฟรีจ้ะนะคะ เป็นแหวนพ่อกลวยจ้ะพี่500 บาทจ้ะอันนี้หนูไม่ทราบว่าคืออะไรนะคะพี่ มีน้ำมันแต่เหมือนอันนี้จริงหนูมองนะคะพี่เหมือนเป็นเด็กทารก เหมือนเป็นหัวทารกจ้ะพี่อยู่ในน้ำมันจ้ะพี่อันนี้700 บาทจ้ะพี่แล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าช่วยในเรื่องอะไรนะคะพี่มองมาได้เห็นแปลกดีจ้ะพี่นะคะ ถ้าจะผิดบอกว่าที่มีน้ำมันอยู่นะคะพี่นะคะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ สิงจ้ะสิงอันนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อจ้ะเนี่ยค่ะเป็นเนื้อโลหะนะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ สิ่งนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นกุมารนะคะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ มีผ้าพันอย่างนี้นะคะพี่นะคะ หนูได้มาสภาพนี้เลยจ้ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่700 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจากคุณลูกค้านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะเป็นเชือกถักมั้งคะพี่นะคะได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะ รายการนี้700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จะเป็นอันนี้หนูไม่ทราบว่าเนื้ออะไรนะคะพี่นะคะ เป็นปกโพนะคะพี่นะคะอันนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะมีเสียงกิ่งนะ มีเสียงกิ่งด้านในนะคะฝั่งนี้จะเป็นสีวลีจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบเนื้อจ้ะพี่นะคะได้มาสภาพนี้จ้ะสนใจยังไงนะคะพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์จ้ะพี่0840659180จ้ะ700 บาทจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้า ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าพร้อมกล่องกับพี่สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นกล่องกำมะหยี่ออกเขียวขี้ม้านะคะพี่เขียนว่าหลวงพ่อกลวยนะคะพี่เปิดมาจ้ะพี่นะคะ เขียนว่ารุ่นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกลวยจากวัดโกสิตารามนะคะ240ไอ้2504จ้ะพี่นะคะ อันนี้ 1,000 บาทจ้ะพี่นะคะ พี่สวยงามมากค่ะพี่ดูข้างๆนะคะพี่จะมีรอยจานนะคะพี่จ๋านะคะ อันนี้หนูมองมาได้สภาพนี้เลยนะคะคุณลูกค้า หนูมองมาได้สภาพนี้นะคะพี่ไม่มีความมั่นใจยังไงนะคะพี่หรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะพี่ไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่0840659180จ้ะ เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยนะคะพี่รุ่นแรกนะคะพี่ทำไมถึงรู้เพราะตรงกล่องเขียนจ้ะพี่ <laughs> เพราะตรงกล่องเขียนก็อ่านตามที่กล่องเขียนจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าพร้อมกล่องกำมะหยี่นะคะพี่พร้อมกล่องกำมะหยี่นะคะพี่ขานะคะแสงสะท้อนนะคะพี่ตรงกรอบนะคะพี่มองยากนิดนึงนะคะคุณลูกค้าที่น่ารักจ๋าเนี่ยค่ะ รายการนี้นะคะพี่ 1,000 บาทจ้ะพี่พร้อมกล่องกำมะหยี่สวยๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะคุณลูกค้าปิดไปคุณลูกค้าจะได้อย่างนี้ไปเลยนะคะเนี่ยค่ะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะช้าหมดอดนะจ๊ะเพราะว่ามีแค่กล่องเดียวจ้ะ 1,000 บาทจ้ะพี่จ๋า โอเคนะจ๊ะมาดูองค์เล็กๆกันต่อดีกว่าจ้ะพี่จ๋า รายการนี้จ้ะปิดตาเก่าไม่ทราบที่จะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระปิดตาเก่าไม่รู้ที่นะคะพี่ไม่รู้ว่าทำมาจากไม้หรือว่าเนื้ออะไรจ้ะพี่จ๋านะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ แผ่นปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ นะคะ สวยงามจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะมีดจ้ะพี่มีดเนี่ยค่ะ สวยงามจ้ะพี่นะคะ เป็นมีดนะคะ พี่ด้ามไม้นะคะ พี่เป็นมีดจากนารายณ์พ่อเดิมจ้ะพี่ 1,500 บาทจ้ะ เป็นปลายแหลมนะจ๊ะเนี่ยค่ะ จะมีรอยมีลายอักขระชัดเจนนะคะ พี่นะคะ เขาเรียกว่ามีดจากนารายณ์หลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะคะ ตามสภาพนะจ๊ะพี่ตามสภาพนะคะ เพราะว่าแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ แม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะ เป็นมีดจากนารายณ์หลวงพ่อเดิมเป็นปลายแหลมนะคะ พี่สนใจยังไงนะคะ พี่ภาพไม่ชัด add ไลน์จ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะมีดจากนารายณ์หลวงพ่อเดิมนะจ๊ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่เจ้าสัวปู่บุญจ้ะมาในกรอบพลาสติกจ้ะ อันนี้600 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญเจ้าสัวปู่บุญจ้ะ ขุนแผนจ้าปู่ทิมจ้ะด้านหลังจะเป็นพญาครุฑ2ตัวจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะคะพร้อมโอนจัดส่งสินค้าฟรีจ้าปูหมุนจ้ะพี่เอ๊ะปูหมุนปูทิมเอ่ยปูทิมมั้งคะพี่นะคะ ปูทิมจ้ะพี่2518จ้ะ รายการนี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญปู่สุดจ้ะวัดกาหลงเอ้ไม่ใช่หลวงปู่คำพันธ์จะขอโทษจ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ2531นะจ๊ะพี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่คำพันธ์นะคะพี่500 บาทปลายทาง50 บาท คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสนใจยังไงนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัด add ไลน์จ้ะพี่นะคะเบอร์โทรทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ0840659180จ้ะเหรียญอาจารย์มั่นจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋านะคะถ้าจะไม่ผิดนะคะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ พูดผิดยังไงต้องขออภัยนะคะคุณลูกค้านะคะรายการนี้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญพ่อลุงวัดท่ากระบือจ้ะพี่จ๋านะคะ พี่ดูความเก่าจ้ะพี่สวยงามไม่แพ้องค์ใดในคลิปจ้ะนะคะ รายการนี้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ หลวงพ่อทาบจ้ะพี่เป็นภาพถ่ายนะคะพี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นสีผึ้งองค์เล็กจ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะเหรียญไก่พ่อสอจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆนะคะพี่ตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะ เป็นเหรียญไก่หลวงพ่อสอนะคะพี่รายการนี้500 บาทจ้าเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ มีรอยจานนะคะมีรอยจานจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ รายการนี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ปิดตาจ้ะปูนาคบังคะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ ด้านหลังเป็นยันเต็มหมดเลยจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ปิดตาหลังแบบพ่อแก้วจ้ะพี่จ๋า500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักนะคะรบกวนกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะพี่เจอของดีของหลุดนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ แอดไลน์ได้นะคะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะอันนี้จะเป็นพระพุทธยอดธงค่ะพี่นะคะ รายการนี้500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาจ้ะพี่นะคะ ยันยุ่งหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่รายการนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระปิดตายันยุ่งค่ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อจ้ะหลวงพ่อ จงจ้ะพี่นะคะ เขียนว่ารูปหล่อหลวงพ่อจงนะจ๊ะพี่นะคะ รายการนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทจ้ะรูปหล่อพ่อจงจ้า เป็นรูปหล่อพระพุทธเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ ปลายทาง50 บาทนะคะคุณลูกค้านะคะ เป็นรูปหล่อพระพุทธไม่ทราบที่จ้ะ เหรียญปู่สุดจากวัดกาหลงจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆนะคะพี่นะคะ ตามสภาพเลยจ้ะพี่นะคะเหรียญปู่สุดวัดกาหลงจ้าส่วนองค์นี้จ้ะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินจ้ะพี่นะคะ อันนี้ก็500 บาทจ้ะพี่นะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พ่อทวดจ้ะพี่พ่อทวดมาค่ะพี่นะคะเอ๊ะพ่อป่านหรือเปล่า ทวดมาค่ะพี่ทวด เนื้อโลหะจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญหล่อโบราณพ่อไปจ้ะพี่วัดกำแพงนะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะจ๊ะคุณลูกค้า องค์นี้เช่นกันจ้ะพี่นะคะ พ่อไปอันนี้สึกนะคะพี่ตามสภาพนะคะพอดีหมอมาได้สภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ บางทีผ่านการใช้งานมาเยอะนะคะพี่แล้วแต่นะคะพี่นะคะเพราะว่าเป็นของเก่าของสะสมนะคะพี่รายการนี้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ หลวงพ่อเพชรเกาะพะงันจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ภาพไม่ชัด add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะคะ0840659180จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์นะคะคุณลูกค้าแม่ค้าใช้เบอร์เดียวกันจ้ะเดี๋ยวหลวงพ่อเนื่องจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะจ๊ะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ปู่รอดมั้งคะพี่นะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะ เหรียญนี้ก็500 บาทจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ก็500 บาทนะคะพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ หลวงพ่อคงจ้ะพี่หลวงพ่อคงนะคะพี่นะคะ วัดบางกระพร้อมจ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ ปลายทาง50 บาทนะคะพี่พร้อมโอนทางนั้นจะส่งสินค้าฟรีนะคะพี่จะส่งด่วนทุกรายการนะคะเหรียญพ่ออีฉลุจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ นะคะพี่ เป็นเหรียญพ่ออีฉลุนะคะ500 บาทจ้าพระหน้าปกจ้ะพี่พระหน้าปก500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะมาเป็นก้อนอย่างนี้นะคะพี่ได้มาอย่างนี้ค่ะพี่เห็นแปลกๆดีค่ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ หลวงพ่อทวดจ้ะพี่เนื้อว่านจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ ปลายทาง50 บาทนะคะพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีนะคะพี่ขาไปทางร้านจะส่งสินค้าด่วนให้ทุกรายการนะคะคุณลูกค้า EP นี้มีแค่นี้นะคะรบกวนคุณลูกค้ากรอบคุณลูกค้าใหม่กดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ สนใจยังไงนะคะพี่ add ไลน์หาหนูได้เลยค่ะพี่ขาเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะ0840659180จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่ชื่อไลน์ชื่อว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้นะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะพี่สวัสดีจ้า